สวัสดีครับสวัสดีเบเกอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show นะครับ มีความภาคภูมิใจจะนำเสนอสินค้าเราจะไม่เรียกสินค้าชิ้นนี้ว่ากล่องท้ายนะครับ แต่เราจะเรียกมันว่าเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์สุดหรูนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวเฟอร์นิเจอร์สุดหรูด้วยเข้ามาดูใกล้ๆครับผมมันคือกล่องท้ายนะครับ จากแบรนด์ GIVI Italy ครับเพื่อนครับแบรนด์ GIVI Italy รหัสของเขาตัวนี้นะครับก็คือ MAXIA4 อยู่นี้ครับ รหัสของเขานะครับ MAXIA4 นะครับ MAXIA4 มีชื่อเล่นว่า V56 นะครับ V56 ของเขาเนี่ยก็คือตามรหัสของเขาเลยคือในความหมายก็คือความจุ 56 ลิตรครับเพื่อน ความจุ 56 ลิตร ก่อนเราจะไปดูภายในเรามาดูกันก่อนครับว่าในส่วนของตัว dimension ของเขานะครับกว้างคูณยาวคูณสูงขนาดของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าความกว้างตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ความกว้างของตัวเขาเนี่ย V56 จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซน 60 เซนติเมตรครับเพื่อนครับ ส่วนสูงของเขาเนี่ยสูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 33 เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ความ เรียกว่าความยาวนะครับ จากหลังมาหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 45 เซนติเมตร นะครับอันนี้คือตัว กว้างคูณยาวคูณสูง dimension ของเขานะครับ ทีนี้ความจุ 56 ลิตร นะครับ มีอะไรใส่อะไรได้บ้างเอามาดูกันครับ วิธีการเปิด V56 นะครับ ค่อยๆดูนะครับ ใส่กุญแจครับ หมุนนิดนึงปั๊บจะมาอยู่ที่ตำแหน่ง Open แล้วเราสามารถกดตรงปุ่มตรงคำว่า press นี่ได้เลยครับเพื่อนครับ ปึ๊บฝาจะเปิดทันทีนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาตัวกล่องออกจากถาดนะครับ ให้กดไปอีกคลิกหนึ่งไปทางขวานะครับปั๊บนี่มือจับจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติครับดูอีกทีนะปึ๊บ นะครับไขกุญแจครับปึ๊บยังไม่เด้งนะครับ กดปึ๊บเด้งขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ ยกนะครับ ปุ่มบนเป็นตัวปุ่มสำหรับเปิดฝานะครับ ปุ่มล่างสำหรับถอดกล่องนะครับนี่ฮะ หัวปุ่มล่างแบบนี้ครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ แล้วก็สามารถหิ้วขึ้นที่พักแบบนี้ได้เลย หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลย นี่ครับ ทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของตัว 56 ลิตรเนี่ยเขาใส่อะไรได้บ้างนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ความจุของเขาสามารถใส่หมวกกันน็อก2ใบแบบเต็มใบนะเพื่อนนะ2ใบแบบเต็มใบวางปกติเลย วางแบบนี้เลย แถมด้วยพื้นที่ที่เราสามารถใส่กระเป๋าเอกสาร หรือกระเป๋าคอมพิวเตอร์แบบนี้ครับขนาดคอมพิวเตอร์ประมาณ 14 นิ้วนะเพื่อนนะนี่ครับใส่แบบนี้เลยนะฮะ ภายในของเขาก็จะเป็นตัวกล่องที่มีความหรูหรานะครับ มีแผ่นรองกันกระแทกมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เห็นเบ้าตรงนี้เพื่อนชี้นะครับ เบ้าตรงนี้ครับ เบ้าตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะ เขาทำไว้เพื่อจะติด ชุดไฟ LED ที่กล่องนะครับซึ่งเป็นออปชันเสริมสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ชุดไฟ LED นะครับกุญแจให้มามาตรฐาน 2 ดอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรั้งสาย ตัวรั้งฝาเนี่ยนะครับจะมีสองข้างตาม Italy สเปคเลยคือตรงนี้ครับสองข้างแบบนี้เลย สายรัดกันกระแทกให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้ปุ๊บนี่ครับ นี่ฮะ ทีนี้ตอบคำถามครับผมว่า V56 เนี่ยไฟ LED เขาอยู่ตรงไหนไฟ LED เข้ามาดูใกล้ๆนะครับไฟ LED เขาจะเป็นเส้นหนึ่งเส้นนะครับแต่ต้องประกอบโดยช่างนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเวลาเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย กดเบรกเนี่ยไฟก็จะขึ้นบริเวณนี้นั่นเองก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งทีเดียวแต่เป็นออปชันเสริมนะครับแล้วก็ตัว V56 MAXIA4 เนี่ยนะครับมีให้เลือก2ออปชันนะครับเป็นออปชันแบบนี้ก็คือฝาครอบตรงบริเวณนี้ครับเป็นฝาครอบที่เป็นพลาสติกพิมพ์ลายเคฟลาแบบนี้เลยนะครับ texture แบบนี้เลยนะครับหรือออปชัน2ก็คือเหมือนที่เราเคยทำรีวิว V47 ไปนะก็คือบริเวณนี้จะเป็นฝาอลูมิเนียมแท้ๆเลยก็ดูหรูไปอีกขั้นหนึ่งเลยอีกเบอร์หนึ่งซึ่งอลูมิเนียมจะแพงกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเบาะพิงของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะพิงตรงรุ่นจะอยู่บริเวณนี้นะครับสั่งเพิ่มเติมได้เป็นออปชันเสริมครับ โอเคในส่วนของตัว GIVI ITALY V56 MAXIA4 ตัวนี้ถือเป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับที่หรูหราอีก 1 ชุดอีก 1 ชิ้นนะครับที่ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการกล่องที่จำเจและต้องการกล่องที่แบบเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับในรุ่นของกล่องพลาสติก ABS นะครับก็แนะนำตัวนี้เลย GIVI ITALY MAXIA4 ครับผมโอเคขอบคุณที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีสนนราคาตัวนี้นะเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันอีกทีแล้วก็มีอะไรใหม่ๆจะมาทำรีวิวให้อีกทีหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ